จากนี้
เออ
จะมีเรา
เออ
เราและนาย
เออเด้เห็นไหมล่ะ
No.
อ่ะ <laughs> พี่หลิงพร้อมไหม
ไม่บอก
ไอ้พี่หลิงไม่พร้อมทุกคนทุกคนต้องส่งเสียงกรี๊ดให้พี่หลิงหน่อยเพราะตอนนี้พี่หลิงไม่พร้อม
大家鼓励一下屁林。
อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากอุ้ยมีการเก็บไมค์ด้วยเรื่องจริงแล้วคุณพี่ คุณพี่ stage เลิศเลยล่ะมาเก็บไมค์เลยเรื่องใหญ่ละโอเค มาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม let's go
มือซ้ายหลังคาแยกเท้าออกแล้วก็ย่อเข่าลง
เออ อ่าเอาแล้วเอาแล้วเอออันนี้คือไม่พร้อมนะคะ เออ อ่า เออ เอาไปเดี๋ยวนะ <laughs> เขินเขินเขินทำได้ดีอ่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นพี่พี่หลิงไปแบบนี้ แต่วันนี้เซกิจัดให้แล้ว เป็นไงทุกคนชอบไหมคะ
喜不喜欢？
<laughs> หัวร้อนเลย เออ อาจจะไม่เคยเห็นแบบว่าอ่า I'm with you อ่าวันนี้ก็ได้เห็นยังไงจ๊ะ
พี่หลิงหัวร้อน ไม่ไม่ถึงแบบอุณหภูมิหัวร้อนนะ
หัวร้อนเลยเลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ อ่า ฉะนั้นเราจะมาคลายความร้อนกันสักเล็กน้อย คน